สวัสดีครับ วันนี้ร้านก้องโซล่าเซลล์กาฬสินธุ์นะครับ มาติดตั้งโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่บ้านดงน้อยนะครับตำบลห้วยโพ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ติดตั้งเป็นชุดสี่แผงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงค่ำแล้วนะครับนี่ครับบ่ายสี่โมงกว่าแล้วนะครับ บ่ายสี่โมงแล้วยังได้น้ำอยู่นะครับ ไหลเต็มท่อดีมากนะครับ น้ำใกล้จะเต็มสระแล้วนะครับนี่ครับ ใกล้จะเต็มสระแล้วนะครับทำนาปังได้สบายๆนะครับ วันนี้ก็ วันที่สิบหกนะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ชุดสี่แผง โครงสร้างนะครับ ท่อลงบ่ออะไรครบทั้งเซตเลยนะครับ นี่ครับ ติดตั้งเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เบอร์โทรร้านกล้องนะครับ นี่ครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับ สินค้ามีหลายหลายรุ่นหลายราคานะครับ มีตั้งแต่ ชุดสี่แผงเนี่ยจะมีตั้งแต่ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไป นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทรวมติดตั้งเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่ได้รวมเจาะบ่อบาดาลนะครับ ก็จะมี สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นแปดพัน สี่หมื่น สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นห้าพัน นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ โทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ เบอร์ตามที่บอกไปนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ มีตั้งแต่ สามหมื่นห้าพัน จนถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ หลายยี่ห้อนะครับ ของเรามีจัดจำหน่ายนะครับ มีเป็นสิบสิบยี่ห้อเลยนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจเจาะบ่อบาดาลก็โทรมา ที่เดียวจบเลยนะครับนะครับ อ่าเจาะบ่อบาดาลก็มี หลายขนาดนะครับ โทรสอบถามกันก่อนคุยกันก่อนก็ได้นะครับ อ่าวันนี้ติดตั้งที่บ้านดงน้อยนะครับตำบลห้วยโพ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ น้ำดีมากนะครับ ขนาดเป็นช่วงค่ำแล้วนะครับ แดดจะหมดแล้วนะครับนี่ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่ติดตามทาง YouTube Facebook ด้วยดีเสมอมานะครับ จากทางร้านก้องโซลาเซลล์กาฬสินธุ์นะครับ สวัสดีครับ